เฮ้ย
ตายตกมาตาย
ใครหลุดใครหลุด
ใครตายวะ
หลุด
เฮ้ยเพิ่งแล้วตกจะตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายมึงต้องโหลดลงมาลงมา
ลงมาเลย
เอ้าทำไมพี่บ้องอยู่คนเดียวอ่ะ
ผมหลุดอ่ะ
พี่บัม
แต่ว่าผมไม่เห็นบ้างเลย
พี่บัมครับพี่บัม
มาแล้ว
พี่บัมครับพี่บัมโดดขึ้นไปแล้ว
กูมาแล้ว กูมาแล้ว
ลง
พี่บัม
ไอ้เพื่อนยิงอ่ะ
พี่บัม
ไอ้โดนถ่ายรูปวางตัว
มันยิงเรา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น แต่กูลงแล้ว
เฮ้ยลงยังไงอ่ะ
พี่กดเดินพี่บัมกดเดิน
แล้วใครอยู่ใต้ตีนกูไม่ลงอ่ะ
เออ
มันต้องให้
หลุดแล้ว
โอ้พี่บัมไม่เห็นบ้างแล้วอ่ะ
เฮ้ยลงไม่ได้
ลอยสูง
เฮ้ย
ยิงดิยิง
เฮ้ยแล้วกูเป็นนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยกูเป็นนี่อะไรเนี่ย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยพี่บัมผมอยู่บนหัวพี่อ่ะ
พี่ช่วยเขา
เฮ้ยพี่บัม
ไอ้เจ้ยไอ้เจ้ย
ลงมาดิลงมาลงมา
จริงผมไม่มีเลือดผมไม่อยู่ในแคส
เฮ้ยพี่บัมอุ้ยอะไรวะ
ตอนแรกกูอยู่บนดูหัวอาม่าลงมาอาม่าอยู่บนหัวกูเฉยเลย
ลงมาลงอ่ะอย่าง
ไปเถอะกลับเซฟเลยเชื่อผม
ไอ้กูเป็นอะไรวะเจ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
บอกกลับ safe กลับ safe เดี๋ยวก็เล่นเซิร์ฟ
มันแดงมากไปเถอะครับเออ